Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS วันที่ 18 สิงหาคม 65 นายไพศาลพืชมงคล นักกฎหมาย โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ไพศาลพืชมงคล ระบุว่า งานเอเปกใกล้เข้ามา ระวังจะขายหน้าทักษิณ 1. ขณะนี้เหลือเวลาอีก 2 เดือน ยังไม่มีวี่แววว่ากำหนดการต่างๆในการประชุมเอเปกจะเป็นอย่างไร และจะมีผู้นำประเทศใดมาประชุมบ้างหรือไม่ เพราะถ้าใครมาประชุมจะต้องมีการจองโรงแรมหรือที่พักล่วงหน้า และส่งหน่วยรักษาความปลอดภัยมาตรวจสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวดก่อนวันประชุมไม่น้อยกว่า 4 เดือน 2. ขณะนี้ยังไม่แน่นอนหรือไม่ชัดเจนว่าประธานสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีปูติน และประธานาธิบดีไบเดนจะมาประชุมหรือไม่ ถ้าไม่มาก็จ่อยแน่ จะเทียบการประชุมเอเปกที่คุณทักษิณเป็นผู้จัดเมื่อ 2546 ไม่ได้เลย 3. ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นการประชุมเอเปกระดับประมุขหรือผู้นำจึงต้องถือว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นเจ้าภาพ โดยรัฐบาลเป็นฝ่ายดำเนินงาน ไม่ใช่รัฐบาลทำได้แต่ฝ่ายเดียว แบบแผนปฏิบัติเมื่อปี 2546 ก็มีอยู่แล้ว ได้มีการปฏิบัติตามแบบแผนนั้น หรือว่ากระทรวงต่างประเทศได้ดำเนินการแบบไหน เพราะเหตุที่การประชุมระดับนี้ถือว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นเจ้าภาพ ดังนั้นทุกฝ่ายจึงให้ความร่วมมือและให้ความเคารพ เมื่อปี 2546 พลเอกชวลิตดูแลเรื่องความปลอดภัย ท่านได้ให้คณะไปเจรจาลับกับฝ่ายต่อต้านประเทศต่างๆ เช่น พวกฝ่าหลุนกง และอีกหลายพวกซึ่งเตรียมประท้วงผู้นำที่มาประชุม และได้อธิบายให้เข้าใจในลักษณะที่ว่านี้ พวกเหล่านั้นก็ยอมยุติการเคลื่อนไหวทั้งหมด เพื่อถวายพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นและถ้าไม่ดำเนินการเช่นนี้จะขายหน้าประเทศไทย เพราะจะมีการชุมนุมประท้วงผู้นำประเทศต่างๆมากมาย จะอับอายขายหน้ากันทั้งประเทศ 4. จนถึงขณะนี้ยังไม่มีข่าวว่าได้มีการขอพระบรมราชานุญาตเพื่อจัดการแสดงพยุหยาตราทางชลมารคเหมือนกับการประชุมปี 2546 และไม่มีข่าวคราวว่ามีการขอพระมหากรุณาธิคุณเพื่อทรงรับเป็นเจ้าภาพการจัดงานเลี้ยงรับรองแก่ประมุขหรือผู้นำที่มาประชุมเหมือนเมื่อปี 2546 ท่าทางช่างวังเวงเหลือเกิน เห็นท่าว่าจะต้องขายหน้าคุณทักษิณเป็นแน่แท้ และเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม นายไพศาลพืชมงคล ได้โพสต์ข้อความอีกว่า หันหน้ากันคนละทาง สร้างดาวกันคนละดวง 1. ในวันประชุมรัฐสภาครั้งล่าสุดเกี่ยวกับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องการเลือกตั้ง ตอนแรกพวกหนึ่งตั้งวงล็อบบี้สวให้เข้าประชุมเต็มอัตราศึกทำให้ครบเป็นองค์ประชุม อีกพวกทราบข่าวก็ตั้งวงล็อบบี้ให้พวกเข้าประชุมออกจากห้องประชุมทันที จึงทำให้องค์ประชุมไม่ครบที่จะลงมติใดๆทำให้สภาล่ม เรื่องนี้สวทั้งสภาทราบกันหมดแล้วว่าใครเป็นพวกใคร สรุปคือพวกที่เดินออกจากห้องประชุมมีจำนวนมากที่สุด ปิดฉากเหตุการณ์เลือกนายกแบบปี 2562 2. ในเรื่องเดียวกันนั้นก็มีการล็อบบี้สสฝ่ายรัฐบาลแบบเดียวกัน และทำอย่างเดียวกัน ปรากฏว่าสสพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐจำนวนมากไม่เข้าประชุม จึงทำให้ไม่ครบองค์ประชุมที่จะลงมติใดๆได้ และเรื่องนี้ก็รู้กันดีในบรรดาสสทั้งหลายแล้ว 3. พรรคพลังประชารัฐมีพรรคคู่ขนานของพลเอกวิทย์ซึ่งจะรับผิดชอบเรื่องปาร์ตี้ลิสต์ส่วนพรรคที่สนับสนุนลุงตู่มีอยู่3พรรคซึ่งแววว่าตัดทิ้งไปพรรคหนึ่งแล้วเหลือ2พรรคโดยพรรคหนึ่งจะรับผิดชอบแบบแบ่งเขตเลือกตั้งอีกพรรคจะรับผิดชอบแบบปาร์ตี้ลิสต์และ2พรรคนี้จะต่อสู้ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดรุนแรงถึงขนาดฟ้องร้องทำลายกันขนาดไหนก็เกิดขึ้นแล้ว 4. พรรคภูมิใจไทยที่เคยประกาศสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ไปถึงขั้นที่ประกาศไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหลังเลือกตั้งนั้นทราบสถานการณ์เป็นอย่างดีแล้วโดยเฉพาะปรากฏการณ์แลนด์สไลด์4ครั้งซึ่งสะเทือนสถานทั้งประเทศไทยขณะนี้และรู้ดีว่าลิเกโรงเก่ากำลังปิดฉากดังนั้นจึงประกาศท่าทีใหม่ว่านายอนุทินพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีระดับบิ๊กอดีตรองนายกรัฐมนตรีต่อสายกับทักษิณเรียบร้อยไปแล้ว 5. ขณะนี้การประสานงานเพื่อเตรียมจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่หลังเลือกตั้งชัดเจนหมดแล้วลิเกโรงนี้กำลังปิดฉากแน่นอนท่านสมาชิกแฟนเพจอย่าไปสับสนลิเกเรื่องรักกันจนวันตายอย่าถูกหลอกอีกหลังเลือกตั้งใหญ่นายกรัฐมนตรีจะเป็นคนใหม่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐและเดลินิวส์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ